Hi <laughs> สวัสดี สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ พบกับผมอีกแล้วนายโอหน้ามนคนเดิมนะครับ กับ Channel O Go Channel ณตอนนี้ที่ผมอยู่อ่ะ ไม่มี ลูกบ้านมาใช้เนาะ ผมก็ขออนุญาตเอาแมสไว้ตรงข้างนิดนึงนะฮะ วันนี้ผมจะพามารีวิวกล้องนะฮะสองตัว นั่นก็คือ Samsung Galaxy A ห้าสิบสอง ห้า จี และ iPhone 12 นะฮะของเรา โดยที่ทั้งสองรุ่นเนี่ยอยู่ในมือผมแล้ว นี่ไง มันม่วงทั้งคู่เลยนะฮะ โดยสเปคนะฮะทุกคนก็น่าจะรู้หมดแล้วเนาะ ไปดู ได้ตามเว็บแล้วก็ตามรีวิวช่องอื่นนะครับ ผมไม่อยากพูดถึงสเปคเนาะ วันนี้นะฮะผมจะมาพูดถึงในหลักเลยก็คือกล้อง ซึ่ง คนส่วนใหญ่นะครับ สาเหตุที่จะซื้อมือถือใหม่เนี่ยเขาจะดูอะไรกันบ้าง หนึ่ง สเปคแหละนะ แต่ว่า ถ้าพูดถึงผมอะนอกจากสเปคแล้วอะ หลักๆเลยอะกล้องอะต้องมายังไงก็ต้องกล้องถูกไหมอ่ะเดี๋ยวนี้มีกล้องสามตัวสี่ตัวแบบโอ้โหกล้องหน้ากล้องหลังแบบโอ้โหหลายตัวมากเลือกกันไม่ถูกเลยไม่รู้ว่ายังไงบางทีแบบไปลองเล่นที่ศูนย์อะไรอย่างเงี้ยถ่ายในศูนย์เนี่ยคือแบบกล้องดีมากแล้วพอออกมาถ่ายจริงๆอ่ะคือไม่ได้ไงวันนี้ ผมก็เลยจะพามาดูสถานสภาพจริงนะฮะว่าถ้าเกิดว่ามาถ่าย พื้นที่ข้างนอกอ่ะกล้องจะเป็นยังไงเผื่อเป็นตัวเลือกนะฮะให้เพื่อนๆทุกคนนะฮะได้ เปรียบเทียบกันเนาะระหว่าง Samsung Galaxy A ห้าสิบสอง ห้า จี และ iPhone 12 นะฮะ ไปไปเริ่มกันเลยครับ เดี๋ยวผมจะมาเริ่มต้นจากการถ่ายภาพนิ่งกันนะครับทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังนะครับไปไปดูกันนะครับว่าเป็นยังไง
Two, three, four, clap your hands, give me more, give me more. Four, three, two, one, con las manos to the sky, to the sky. One, two, three, four, clap your hands, give me more,
อ่ะโอเคครับ ตอนนี้ผมก็อัดวิดีโอกล้องหน้านะครับผมแล้วก็ไม่ได้มีไม้กันสั่นใดๆนะครับ มาดูเปรียบเทียบกันนะครับว่าระหว่างสองกล้องเนี่ยคุณภาพของเสียงคุณภาพของเอ่อภาพนะครับที่เพื่อนๆได้เห็นเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างเนาะผมก็เดินไปเรื่อยนะครับผมมือก็จะสั่นแบบปกติเนี่ยเนาะ โอเคดูนะครับการวัดแสงนู่นนี่นั่นนะครับแต่ละรุ่นน่ะเป็นยังไงกันบ้างอันนี้หมุนให้ดูรอบๆเลยอ่ะ โอเค นี่นะฮะ เดินไปเรื่อยนะครับ โอเคนะครับที่มีแสงสว่างนะฮะ อ่าหมุนไป โอเคนะฮะ ต่อมานะฮะผม มาเปรียบเทียบนะครับวิดีโอกล้องหลังนะครับระหว่าง Samsung กับ iPhone นะฮะโดยที่ Samsung เนี่ยฮะเป็นความละเอียดดู <laughs> โทษครับเป็นความละเอียด ยู เอช ดี นะฮะสามสิบ frame rate นะฮะส่วน iPhone เนี่ยครับเป็น โฟร์ เค หกสิบ frame rate นะครับเพื่อนๆดูการวัดแสงนะครับดู movement นะครับดูการสั่นนะครับของแต่ละรุ่นเป็นยังไงกันบ้างโดยที่ตอนนี้ผมเดินถ่ายเนาะเนี่ยเปลี่ยนแสงแล้วเป็นยังไงจับ white balance ทันหรือเปล่านะฮะโอเค เดี๋ยวผมจะเริ่มเดินเร็วขึ้นนะ เดี๋ยวผมจะวิ่งนะฮะ โอเคครับก็ประมาณนี้เนาะ โอเคครับมาดูวิดีโอใน แบบที่มืดเลยนะเนี่ย ที่มืดเลยนะ มาดูนะฮะว่าเป็นยังไงบ้าง ดูแสงดู เอ่อเวลา การขยับนะฮะว่าเป็นยังไงบ้าง นี่พระจันทร์ นะฮะหมุนเร็วๆหมุนเร็วๆหมุนเร็วๆอ่าโอเค ครับ เดี๋ยวลองวิ่งนะฮะ จบไปแล้วนะครับกับภาพและวิดีโอนะครับที่ผม ได้ทำการทดสอบให้เพื่อนๆทุกคนดูนะครับ ก็ลองดูกันนะครับว่าคุณภาพของ วิดีโอแล้วก็ภาพทั้งสองรุ่นเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Samsung Galaxy A ห้าสิบสอง 5G และ iPhone 12 นะครับ แต่รุ่นต่างกันตรงไหนแล้วก็ความชอบของเพื่อนๆเนี่ยชอบ skin tone แบบไหนชอบวิดีโอสไตล์ไหนนะฮะก็ลองเลือกกันดูนะฮะโดยที่ผมอาจจะไม่มาบรรยายเพิ่มเติมนะครับว่าอันไหนแตกต่างกันยังไงเนี่ยคือของแบบนี้นะครับมันขึ้นอยู่กับความชอบส่วนบุคคลเลยครับชอบแบบไหนเลือกแบบนั้นนะครับผม สำหรับวันนี้นะฮะผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่นะครับ อี พี หน้าและผมจะมารีวิวหรือ compare อะไรอีกนั้นก็ฝากติดตามชมกันด้วยนะครับ อ้อแต่ที่สำคัญนะครับฝากเป็นกำลังใจให้อีกนิดนึงเนาะฝากไว้ทุกคลิปเลยกดไลค์กดแชร์นะฮะกด Subscribe ช่อง โอโก Channel ให้ผมด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้ผมนะฮะได้ทำคลิปดีๆนะฮะแล้วก็เป็นข้อมูลสำหรับเพื่อนๆทุกคนนะครับต่อต่อไปเนาะโอเคสำหรับวันนี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย